เพื่อสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาประเทศ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน กอบกับเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดมหาสารคามที่ว่าเกษตรกรรมยั่งยืน นำภูมิปัญญา สร้างคุณค่า พัฒนาการค้า การลงทุน สู่สังคมมีสุข ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดี จังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินงานตามนโยบายสานพลังประชารัฐ ขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดตามแนวทางของรัฐบาล โดยกลไกคสป.หรือคณะกรรมการประสานและขับเคลื่อนนโยบายสานพลังประชารัฐ จังหวัดมหาสารคาม พร้อมกับการส่งเสริมบทบาทของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีมหาสารคาม วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ให้มีความเข้มแข็ง มีศักยภาพในการพัฒนากลุ่มเป้าหมายสามด้าน ได้แก่ ด้านเกษตร ด้านแปรรูป และด้านท่องเที่ยวโดยชุมชน โดยดำเนินการตามแนวทางการพัฒนา ห้า กระบวนการ ได้แก่ การเข้าถึงปัจจัยการผลิต การสร้างองค์ความรู้ การตลาด การสื่อสารสร้างการรับรู้เพื่อความยั่งยืน และการบริหารจัดการ จนเห็นผลเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมาอย่างต่อเนื่อง ดังนี้
ด้านการเกษตร
จำนวน สามสิบเก้า กลุ่ม มีการส่งเสริมการผลิตข้าวให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ปลอดภัย และเพิ่มช่องทางการตลาดให้กว้างไกล เพื่อแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ กิจกรรมการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัย และการช่วยกระจายสินค้าจากราคาผลผลิตตกต่ำ และการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และส่งเสริมการยกระดับการต่อยอดองค์ความรู้ สินค้าเกษตรแก่เกษตรกร ซึ่งบริษัทประชารัฐรักสามัคคี มหาสารคาม วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ร่วมกับคสป.ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินงานร่วมกันมาแล้ว อาทิ การรับซื้อข้าวเปลือก และแปรรูปข้าวสารจำหน่าย เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวนากลุ่มเป้าหมาย ด้วยราคาสูงกว่าท้องตลาด ดำเนินการต่อเนื่องมาแล้ว สอง ปี ช่วยรับซื้อมะม่วงมหาชนก จากกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ ผู้ปลูกมะม่วงมหาชนก กิจกรรมสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัย โดยเป็นตัวกลางในการรับซื้อสมุนไพร ส่งขายให้กับโรงพยาบาล โครงการจำหน่ายข้าวสารประชารัฐเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการส่งเสริมการปลูกมะระขี้นก โครงการส่งเสริมสนับสนุนการปลูกพืชผักอาหารปลอดภัยเพื่อจำหน่าย บริษัทประชารัฐรักสามัคคีมหาสารคาม วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด เป็นกลไกสนับสนุนให้เข้าถึงตลาดสี่รอ ได้แก่ โรงพยาบาล โรงเรียน โรงแรม ร้านอาหาร และวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม ด้านแปรรูปจำนวน สี่สิบสี่ กลุ่ม โดยมุ่งส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ผ้าฝ้าย และเสื่อกก เช่นการสร้างกระแส คนสารคามใช้ผ้าสารคาม มีการจัดแฟชั่นโชว์ งานราตรีสร้อยดอกหมาก ราตรีเส้นสายลายผ้า งานสงกรานต์ถนนผ้าขาวม้า ซึ่งเกิดกระแสตอบรับอย่างกว้างขวาง
ด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชน
จำนวน หก หมู่บ้าน ขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน โดยคัดเลือกชุมชนบ้านหัวขัว อำเภอแกดำ ซึ่งเป็นที่ตั้งสะพานรักร่วมใจ สะพานไม้แกดำ เป็นพื้นที่เป้าหมาย เพื่อสร้างความตระหนักแก่ชุมชน ในการเตรียมความพร้อม รองรับการท่องเที่ยว ทั้งด้านโฮมสเตย์ ผลิตภัณฑ์ชุมชน และการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนอกจากนี้ยังขยายผลหมู่บ้านท่องเที่ยว เพิ่มขึ้นอีก สอง ชุมชน ได้แก่ ชุมชนท่องเที่ยววิถีเศรษฐกิจพอเพียง บ้านดงน้อย อำเภอนาดูน และชุมชนเสื่อกกบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย ชุมชนที่ผลิตเสื่อกกใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้บริษัทประชารัฐรักสามัคคี มหาสารคาม วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด เป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด บริษัทประชารัฐของประเทศไทย ที่ได้รับรางวัลประชารัฐอวอร์ด สองพันสิบเจ็ด คือรางวัลผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานของบริษัท จากคณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เมืองทองธานี จึงนับว่าเป็นผลงานที่คสป.และบริษัทประชารัฐ บริษัทของชาวมหาสารคาม มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง และจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชน ประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืน